โอเค เหลืออีกครึ่งชั่วโมง ก่อนพี่ประภาสจะต้องเช็กเอาต์นะครับ มาตอบคำถามกันดีกว่า เห็น
ดีดีดี
ภรรยาพี่ภาสเดินคุ้มๆอยู่ข้างหลังแล้ว
<chuckles>
<laughs> น่าจะเก็บกระเป๋าแล้ว <chuckles>
ใช่ใช่
เอาคำถามนี้ก่อนเลยแล้วกันผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับ มาแบบสั้นๆเลยนะ
ครับ
คนเกษียณเหมาะกับ VI ไหม
อืม
น่าจะเป็นคนเกษียณแล้วเลยเนี่ย ถามอย่างเงี้ย
ครับโอเค ก็ ส่วนตัวนะครับต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าการลงทุนแบบ VI เนี่ย ด้วยความที่เบิร์ต มันเน้นเขาเรียกว่าอะไรเดียการลงทุนแบบ VI เป็นการเน้นความปลอดภัย นะเน้นความปลอดภัย
อา
เน้นการรักษาเงินต้น <coughs> นะครับดังนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ที่มี mindset แบบนี้ ที่เราต้องการแบบ <coughs> เน้นความปลอดภัยรักษาเงินต้นเงินเนี่ยงอกขึ้น อย่างสม่ำเสมอ
อืม
เงินเนี่ยงอกขึ้นอย่างสม่ำเสมอนะตามผลประกอบการของบริษัทตามผลประกอบการของกิจการจริงๆนะครับนั้นพี่คิดว่าเหมาะมากนะครับ นะเพราะยิ่งเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเบิร์ต
อืม
โดย nature โดยธรรมชาติเนี่ยเราควรจะต้องเขาเรียกว่า เราควรจะต้อง <coughs> เขาเรียกว่าอะไรเราควรจะต้องกลัวความเสี่ยงมากขึ้นน่ะจริงไหม เราควรต้องกลัวความเสี่ยงมากขึ้นนะครับไม่เหมือนตอนเราเด็กๆเนี้ยตอนเราเด็กๆพี่คิดว่ามันก็แหมเราโทษนะเรายังทำงานหากินอยู่ยัง
อา
active อยู่ ลงทุนเสี่ยงหน่อย <coughs> แล้วเราจะเงินต้นหายบ้างเรายังหาใหม่ได้แต่เกษียณเนี่ยไม่ใช่ ต้องเน้นรักษาเงินต้นมากๆใช่ไหมครับก็พี่ยังคิดว่า
อืม ใช่
<coughs> VI ก็ยังเหมาะครับกับทุกเพศทุกวัยครับที่มี mindset แบบนี้ ครับคือแบบกลัวเงินต้นหายกลัวความเสี่ยงเนี่ยพี่
อืม
VI เหมาะสุดอยู่แล้วครับเพราะเน้นความปลอดภัย
อืม
ลูกศิษย์เนี่ยแชร์เพิ่มเติมว่าลูกศิษย์เนี่ยก็มี
ครับ
พี่ๆนะครับที่อายุ50ไปปลาย60กว่า70กว่าก็มีครับ มีครับ
อืม
แล้วก็ work หมดครับ work หมดครับ
อืม ก็ เพราะว่ามันปลอดภัยนั่นเองนะก็
ใช่
เหมาะนะครับ มันก็มี ผมจะใช้คำว่าอะไรดีเป็น success story อะไรป้าแอนอะไรเนี่ยใช่เปล่าที่อเมริกา
ใช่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 
ที่พี่เคยเล่าให้ฟังอายุเยอะๆแล้วก็
ใช่
ประหยัดๆแล้วก็ลงทุน
ใช่
แล้วก็กลายเป็นรวย ยันแบบ
รวยเละเลย
เสียชีวิตไปแล้วก็ยังแบบรวยไปเลยอืม
ใช่ใช่แล้วเขาก็เป็นป้าแอนนี่ทำงานแค่เป็นแบบเหมือนประมาณ maid อะ housemaid อะไรเงี้ยแม่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ด้วยความที่ลงแต่ว่าไม่แต่คนละเคสกันคือป้าจะบอกป้า maid ไม่ใช่ป้าแอนเนี่ยลงทุนตั้งแต่สาวๆแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
ใช่
ครับ
ซื้อหุ้นทุกเดือน ซื้อหุ้นเองทุกเดือน
อืม อืม
ประมาณนี้แล้วก็เองก็ไม่สนใจอะไรแบบซื้อกูซื้ออย่างเดียวประมาณนี้แล้วก็พอเกษียณปุ๊บเนี่ย
อืม
<coughs> รวยมาก มีเงินแบบ
อืม
เป็นล้านเหรียญน่ะ เรียกได้ว่าถ้าแบบพนักงานโทษนะแบบเหมือนหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยแล้วมีเงินสดในหุ้นนะเป็นล้านเหรียญเนี่ยก็โหเรียกได้ว่ารวยมากแล้วอะนึกออกไหม
อืม อืม อาโอเค คำถามต่อ